เลย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะคลิปนี้นะเนื่องจากกระแส TikTok แรงมากเขาบอกว่าใช้สีนั้นมาผสมกับสีนี้แล้วจะเป็นสีใสอะไรอย่างนี้แก ซึ่งอยากดูมากๆเลยนะแล้วอยากลองผสมมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมสีฟ้า สีชมพูสีเหลืองจะมาเป็นสีใสได้อย่างไรนั้นนะคะ เราอยากดูแล้วขอคนหนึ่งได้ตามไปดูเลยอันนี้คือสลามใสจากคลิปที่แล้วนะเดี๋ยว Papapha จะมาแบ่งแล้วก็ใส่สีค่ะทุกคนมา มาลองดูเพื่อไม่ให้เสียเปล่านะมาลองก่อนนะสีอ่อนอะแค่ไหนถึงเรียกว่าอ่อนเดี๋ยว ค่ะตื่นเต้นมากเลยจะเป็นจริงหรอถ้าพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ด่วนๆและเรามาผสมกันโลดนี่นะเห็นกันจะๆเลยนะคะไม่ได้ตัดต่อเสียแต่อย่างใด มาเหลือง อุ้ยสวย ฟ้า อ่าชมพูมา ปนกันเลยจ้ะเขาบอกว่ามันอ่อนนะพี่พาแต่ว่าพี่พาไม่ได้ใช้ความอ่อนนั้นเลย หุยรวมกันเป็นสีใส ใช่เหรอ ใช่เหรอเนี่ย โอ้เริ่มแล้วทุกคนเริ่มเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสี สี <laughs> สีเขียวทุกคน เริ่มเป็นเขียว เขียวแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เข้ากันแล้วนะเริ่มจะเป็นเขียวอ่อนๆเฮ้ยไม่น่าเชื่อทุกคนดูสิเป็นสีใสเลยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยไม่น่าเป็นไปได้เลย โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวไปต้มแกงแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวมา <laughs> สรุปแล้วก็ทำไม่สำเร็จนะคะสิ่งสีที่แท้จริงก็คือสี เขียวนั่นเองค่ะ นี่ออกเป็นเขียวเขียวแบบนี้นะทุกคนเขียวเขียวทำไมต้องเขียวเขียวด้วยพี่พา อันนี้คือใสอันนี้คือเขียวนะแต่ว่าถ้าดึงยืดออกมาเขาก็จะแลดูเหมือนใสเห็นปะโอ้ ดูดีอ่ะดูสิ น่ะเหมือนไหม นิดนึงความใสนั้นเขาก็กลบกันแบบกลบกันมิดนะคะเรียบร้อยแล้วสรุปแล้วผสมแล้วพี่พาไม่เป็นนะคะ แกล้งแกล้งแกล้งทุกคนนะ แกล้งลองดูว่าทุกคนอยากเห็นใสใช่ป่ะเราก็ใส่ให้แล้วไง เรียบร้อยแล้วมีอะไรแนะนำดีๆเด็ดๆอย่างนี้ก็แนะนำคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะอ๋ออย่าลืมตอนนี้นะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับกระบอกน้ำปะปะพานะคะ ประชาสัมพันธ์นิดนึงลืมไปเลย แห่งเทศกาลวันหยุดยาวนะคะทุกคนวันนี้นะคะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ เหลือแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อวันนี้นะ เดี๋ยวปาปาภาจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.